ปลาเก๋าครับผม วังกระพงน้าตุ๊ นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาอะไร อุ้ยน่าจะมีไซส์2ฮะ เรามาโชว์ กัดเหยื่ออะไรพี่
ไผ่ยางครับ
ปลายางเหรอครับสีอะไรครับผม
ไทเกอร์ครับ
ไฟไทเกอร์เหรอครับ วันนี้ไม่ทราบเอาครีมมาไหมครับ
เอามาครับ <laughs>
อ๋อวันนี้เอาครีมมานะฮะ
ตายเลย
ฮะ
เสียหลักเลย
ขาดวะขาด
เนี่ยรอบเพิ่งล้างมาดังแล้วอ่ะ
ลูกปืนเนี่ยมึงล้างไม่หมด
ฝืดด้วยอ่ะ
เหรอ ไอ้นี่อันนี้ออกสื่อเนี่ยเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวนะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
เออ
อันนี้ไม่เก๋าก้อยนี่
ปลาเก๋า
แดงเขี้ยว
gripper มีเหรอ
มี
เก๋าเก๋าโถยังไงก็เก๋าครับตัวนี้ วังกระพงน้าตุ๊นะครับ ตอนนี้เวลา กี่โมงแล้ว เก๋าครับผมอุ้ยใสสวยครับ โอ้โห เก๋าสวยครับเก๋าสวย เอาให้มันดังๆดิโอ้โหสวยสวยสวยใหญ่ เก๋าเก๋าครับ ลายดอกหางตัดครับตัวนี้เก๋าแท้ โอ้ยไซส์สวยไซส์สวยติวติวติวตัวนี้ ช่างมันเหอะโยนเงี้ยแหละหลุดไม่ใช่ปลาเรา
ไม่ใช่ปลาเราเนี่ย
เดี๋ยวดูเหยื่อนี่ ไซส์สวยไซส์สวยนะเนี่ยหมูรูปนึง
ครับ
รูปนึงเนี่ยเดี๋ยวเอาไปโชยโอมันหน่อยไอโอมันอ่อน
เนี่ย
โอ้ยตัวเดียวคุ้มแล้วเฮ้ย บอกแล้วลงไซส์เนี้ย โล2ขึ้น2 โลก็มี
ซื้ออยู่ตั้งนานนะครับ
มา เอาเห็นเหยื่อด้วยดิ
เห็นไหม
หนึ่ง